สวัสดีครับ ผมนพดลชอบใหญ่นักศึกษาปริญญาโทสาขาหลักสูตรและการสอนรุ่นที่ 21 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ศูนย์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์ส่วนงานสำนักงานก่อสร้าง โรงเรียนวิทยาศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์แห่งที่ 2 ซึ่งขณะนี้โรงเรียนกำลังก่อสร้างอาคารเรียน 5 ชั้นทั้ง 3 หลัง ซึ่งหลังหนึ่งนะครับแล้วเสร็จไปประมาณเกือบ 80%และหลังที่2ครับแล้วเสร็จไปประมาณ 80%เช่นเดียวกัน ขณะนี้กำลังก่อสร้างหลังที่ 3 อาคารหลังกลางนะครับ อาคารเรียนทั้ง 3 หลังนี้นะครับ สร้างอยู่บนเนื้อที่บริเวณ ตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ประมาณเกือบ 200 ไร่ โดยพระราชพุทธิวราภรณ์ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการ และผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์ เพื่อนๆนักศึกษาท่านใดสนใจที่จะมาเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างโรงเรียนวิทยาศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์แห่งที่ 2 ทางโรงเรียนยินดีต้อนรับเพื่อนนักศึกษาทุกคน สวัสดีครับ